คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนธันวาคม 2565 ของชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนั่นเองนะมาดูกันค่ะว่าชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรใบแรกมาตัวตนของคุณช่วงเวลานี้ในเดือนธันวาคมนะเหมือนคุณจะต้องติดต่อสื่อสารประสานงานนะกับคนหลากหลายนะหรือว่ากับคนหมู่มาก ระวังในเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารนิดนึงพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะจะส่งผลดีนะมันเหมือนกับคุณต้องเจอกับคนหลายๆคนเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นโอกาสดีในการฝึกทักษะในเรื่องของการสื่อสารแล้วกันต้องสื่อสารกับคนมากหน้าหลายตาระวังคำพูดคำจาให้ดีแค่นั้นเองนะต่อมาการเงินการทองเป็นอย่างไรนะดูเหมือนคุณกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือกำลัง เป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณวางแผนไว้ว่าคุณจะทำเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ย ในเดือนธันวาคุณจะได้ริเริ่มหรือได้ลงมือทำสักทีนะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินด้วยนะ เรื่องของคนรอบตัวนะ เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะ support คุณได้ดีทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าคุณ support คนอื่นก่อนนะคือคุณงามความดีที่คุณสร้างไว้ทำให้คุณได้รับผลประโยชน์ดีๆหรือว่าได้รับการช่วยเหลือดีๆจากคนรอบข้างนั่นเองนะต่อมาค่ะ ความมั่นคงบ้างนะความมั่นคงการบ้านเรือนทรัพย์สินอะไรเงินทองคุณดูจากพลังงานเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็ต้องบอกว่าแก้ไขได้จัดการได้นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสามารถบริหารจัดการต่างๆให้มันมีความมั่นคงได้อะเนาะต่อมาค่ะเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องช่วงเวลานี้ คนอาจจะเข้าหาคุณเยอะนะลูกหลานบริวารลูกน้องเนี่ยนะมันเหมือนกับคุณเป็นที่พึ่งของเขาอะนะแต่ว่าช่วยเขาแบบช่วยเขาแต่เอ็นเราอย่าขาดแล้วกันนะเอ็นดูเขาเอ็นเราอย่าขาดนะดูแต่พลังงานมันเหมือนกับจะมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือขอนู่นขอนี่กับคุณเยอะเหลือเกินนะ ต่อมาค่ะเรื่องของปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมดูจากพลังงานมีแต่เป็นไงจัดการได้นะถึงจะมีปัญหาอุปสรรคแต่มันเหมือนคุณสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตัวเองนะจัดการได้แก้ไขได้ด้วยตัวเองเรื่องของความรักคู่ครองบ้างค่ะความรักคู่ครองดูจากพลังงานช่วงนี้ถ้าโสดอยู่ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่เจอคนถูกใจถ้าเกิดแต่ก็มีโอกาสนะที่จะได้เจอคนเข้ามาแต่มันเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาเรียนรู้กันไปสักระยะหนึ่งส่วนคนสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าตอนนี้ จริงๆคุณเลือกได้นะแต่มันเหมือนยังทรงๆอยู่ถ้าคุณรอเขาอะรอเขาแบบใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมคือเขาก็จะยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นให้คุณกลับไปรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆนะทำให้ตัวเอง happy มีความสุขมีพลังงานดีๆทำให้ชีวิตก้าวหน้าเมื่อคุณชีวิตก้าวหน้าแล้วมันอาจจะทำให้เขารู้สึกหวนขึ้นมารู้สึกว่าอยากจะชัดเจนกับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้ไม่ค่อยเติมความหวาน กันสักเท่าไหร่ยังไงหาเวลาเติมความหวานให้กันด้วยแล้วกันเนาะ ต่อมาค่ะอะไรที่ต้องระวังบ้าง ช่วงเวลานี้ระวังในเรื่องของการเดินทางนิดหนึ่งมีสติในทุกๆย่างก้าวนะรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยนะไม่ว่าจะเป็นหกล้มหกลุกเดินชนเสาเดินชนนู่นนี่นั่นนะระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะต่อมาค่ะ เหมือนคุณจะได้เดินทางด้วยนะเดินทางไกลมีโอกาสนะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศมีโอกาสทั้งคู่เลยนะต่อมาค่ะ เรื่องของ ความสำเร็จของคุณดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะเหนื่อยหน่อยแต่มีโอกาสที่จะสำเร็จช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือตอนนี้ที่คุณดูคลิปนี้คุณอาจจะเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างประเดประดังเข้ามาแต่ต้องบอกเลยว่าความเหนื่อยของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จนะเพราะฉะนั้นสู้ๆค่ะนะต่อมาค่ะเรื่องของการงานบ้างการงานดูจากพลังงานเนี่ยประสบความสำเร็จแน่ๆนะการงานประสบความสำเร็จแน่ๆอะไรที่คุณทำไว้อะไรที่คุณตั้งใจมีโอกาสจะประสบความสำเร็จต่อมาเรื่องของ โชคลาภนะดูว่ามีโชคลาภไหม ดูจากพลังงานต้องบอกว่าโชคลาภมาจากการทำงานเป็นหลักนั่นหมายความว่าโชคลาภเสี่ยงโชคมีไหมมีแต่อาจจะมีแบบพอให้ชื่นใจแต่หลักๆโชคลาภที่จะมาได้เลยคือเรื่องงานนี่แหละยิ่งคุณทำยิ่งมีโอกาสมีโชคลาภในเรื่องของการงานสูงมากสุดท้ายนะอะไรอีกที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระวังช่วงเวลานี้คือมันเหมือนกับคุณจะมีช้อยส์มีทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะหรือว่ามีความมีจินตนาการเนี่ยมีไอเดียเยอะนะแต่สิ่งที่ต้องระวังคือมันอาจจะไม่ได้ลงมือทำไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเลือกให้ดีจะทำอะไรก่อนหน้าหลังบริหารจัดการชีวิตดีๆค่ะบริหารดีๆวางแผนวางลำดับชีวิตของตัวเองให้ดีแล้วสิ่งที่คุณคาดหวังมันจะสำเร็จผลหรือประสบความสำเร็จขอแค่แบบจัด priority หรือจัดลำดับชีวิตของตัวเองให้ดีว่าควรทำอะไรก่อนหลังแค่นั้นเองเนาะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยใครสนใจดูส่วนตัวทักไลน์มาก่อนนะมาจองคิวกันก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย